ซีซั่นนี้กลับมาสู้กันอีกรอบนึง ไปดู 11 ผู้เล่นของลำพูนวอริเออร์กันครับ
ก็เจ้าถิ่นลงเล่น ขณะที่ผู้มาเยือนนะครับการท่าเรือ
ปีบได้ด้วยครับโมฮัมเหม็ดออสมานไปต่อ 2 นักเตะจากเอเชียตะวันตกเลยครับออสมานกับชูลาก้าได้ต่อแล้วหยอดมาลูกนี้หน้าประตูวอต้าได้มงโอ้โหไปตรงนี้มาวรชิตพลิกได้สวยวรชิตขวาซัดลูกนี้โอ้โหบอลชนคานไม่ได้ครับเก็บเล่นต่อโดยกากาเบนเดสตัดเข้ามาอีกทีนึงก็ยังติด
เลยนะครับบอลเนี่ยโอ้โหชนคานสนั่นดังลั่น
เกมครับลำพูนได้ออกสตาร์เกมก่อนนะครับในครึ่งหลังจะบุกจากขวาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับพลิกเล่นได้สวยครับปาโต้ลองส่องลูกนี้ก็ไปตรงตัวนนท์ม่วงงามเล่นแล้วครับบอลมาอยู่ที่พีระดลลองซัดขวาโอ้ยบอลพุ่งแต่ว่าเซฟเอาไปได้ครับ
สูตรติดนะครับเนี่ยแต่ว่าเป็น super save ของนนท์นะครับ
ชันกูลเปิดโค้งเข้ามาพยายามที่เก็บเล่นของธีรศักดิ์ไหลขึ้นกลับมาแล้วจิ้งตรงนี้ก็ยังติดอยู่แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังติดบล็อกครับชูลากาโอ้เป็นเซฟของนนท์ เอ้าเช็คจุดโทษ
โอ้ย
มันมีจังหวะ
เนี่ยโอ้โห
มาแล้วครับคำตอบอยู่ที่นี่แหละครับ จุดโทษครับ เรียบนนท์ม่วงงามแล้วขวาของพิรดล 1-0 ครับท่าเรือได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ
แล้วก็ได้ประตูจากการสังหารจุดโทษนะครับลูกนี้
โดนกับอัสนาวีครับ เล่นสั้นครับออสมันเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบไหนกรอบได้มองตรงนี้โอ้โหไปตรงตัวฟองเกสการครับ เกือบตีเสมอได้ครับลำพูนแต่ช็อตหนีมาแล้วครับอาริซิโซโก้ไม่ทันธีรศักดิ์ปิดกล่องโอ้โห
โอ้โห
2-0 โอ้โหนิ่มๆเลยครับจากจังหวะเกือบเสียประตูแล้วมาได้ประตูท่าเรือ
บอกแล้วครับว่าเวลาทำการก็ช่วงนี้จริงๆครับตั้งนานขึ้นคนเดียวแล้วนะครับแต่10 นาที
วันนี้คุณทิติพงษ์อ่อนสวัยแล้วก็ผมมนชัยสุโข